Perfect ที่สุดในตอนนี้ของเราแล้วเพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนเครื่องนี่ ได้เครื่องแรงดัน สิบห้า บาร์มานะคะ เดี๋ยวเราไปชงอเมริกาโน่น้ำส้มกันค่ะวันนี้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำส้มกันนะคะ ซึ่งน้ำส้มนี่ที่ใช้ของที่ร้านก็คือเป็นน้ำส้มคั้นสดๆนะคะ ตอนนี้คือน้ำส้มคั้นสดแบบไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ ใช้อยู่ที่สี่ออนนะคะ เติมน้ำส้มลงไปก่อนเลย น้ำส้มสี่ออนนะคะ เติมน้ำแข็ง วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ มือสั่นหน่อย ไม่ได้ตั้งกล้องไว้มือเลยสั่นนิดนึงนะคะ อ่า เรียบร้อย น้ำส้มก็จะขึ้นมาที่ประมาณครึ่งแก้วแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทเอสเปรสโซ่ช็อตหรือกาแฟ กาแฟดำลงไปนะคะ หรือครีมมาที่เราสกัดได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แก้วละหนึ่งออนก็รวมเป็นสองออนนะคะ หนึ่งออนจะเท่ากับ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่อยๆราดลงไป อื้อหือ หอมกาแฟครีมม่ามาก เรียบร้อยค่ะ ก็ได้เมนูสวยๆแบบนี้ ที่กำลังฮิตกัน เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง ถ้าถ้าใครอยากทานแบบ ใครที่เคยทานอเมริกาอเมริกาโน่หวานนิดนึงก็จะใส่น้ำเชื่อมไซรัปลงไปก็ได้นะคะ สักหนึ่งปั๊มเนาะ แต่เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ใส่นะคะ ก็ใช้ความใช้ความสดความหวานของน้ำส้มเลย เสร็จแล้วค่ะ อเมริกาโน่น้ำส้ม Black Coffee Orange